และพระองค์ทรงตอบ สรรเสริญและขอบคุณพระองค์เจ้า ช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ในความทุกข์ความยากลำบาก อธิษฐานอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขออะไรอีกจากพระองค์ โอ้พระเจ้าขอให้เขาไม่หยุด ที่จะอธิษฐานด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่จะช่วยปลดปล่อยภาระต่างๆช่วยให้เขาเผชิญอุปสรรคปัญหาต่างๆและผ่านพ้นไปได้พระเจ้าข้า สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เราจะร้องบทเพลงนี้ด้วยกันนะ เมื่อพระวิญญาณสถิต
พระวิญญาณ
สถิต เมื่อพระวิญญาณสถิต ทำให้ฉันมีชีวิต ทำให้ฉันมีกำลัง เมื่อพระวิญญาณสถิต พระเจ้าพระองค์อยู่กับเรา เมื่อพระวิญญาณสถิต ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอ
ฉันอยู่ใน
พระองค์ ทรงทำการอัศจรรย์ ทำให้ฉันเข้มแข็ง เรี่ยวแรงลุกขึ้นใหม่ ใจฉันปรารถนา แสวงหาพระองค์ทรงประทานถ้อยคำ ดำรงในชีวิต ชีวิตไม่หวั่นไหว ได้เดินกับพระคริสต์ ได้เดินกับพระคริสต์ พระวิญญาณฉันปรารถนา หาพระองค์ใช่แล้ว เราต้องการพระองค์ช่วยเรา ประทานความรักเปลี่ยนจิตใจฉันให้ เป็นไทย ในพระองค์
ทำให้ฉัน
เข้มแข็ง เรี่ยวแรงลุกขึ้นมาโอ้พระเจ้าค่ะ
ใจฉัน
ประทานเรี่ยวแรงเสริมกำลัง เมื่อเราได้ร้องทูล
หาพระองค์
พึ่งพาพระองค์
ประทานถ้อยคำ
นำเรา
ดำรงใน
ให้เราเข้าใจความล้ำลึกของพระองค์
ชีวิตไม่หวั่นไหว
ได้เดินกับพระคริสต์เราต้องการเดินกับพระเยซู ต้องการติดตามพระองค์
ได้
เดินกับพระคริสต์
ประทานความรัก ชีวิตฉันเป็นของพระ
องค์พระองค์สถิต ท่วมท้นชีวิตในหัวใจ ทรงเป็นผู้ไทย จะสรรเสริญพระองค์ทุกวันทรงเป็นของฉัน ชีวิตฉันมีเพียงพระองค์
ชีวิตฉันเป็นของพระองค์
ให้เราใช้เวลาสักครู่
ประทานความรัก
สามารถจะอธิษฐาน
ชีวิตฉันเป็นของ
ระหว่างที่นักร้องยังร้องต่อไป ดนตรียังบรรเลงต่อไป